เฮ้ยสวยอยู่นะเนี่ย
โอ้ทุกคน
ตึงเต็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 งเป็นไงฉันใส่เอฟเฟกต์เองเดี๋ยวมันโดนลิขสิทธิ์
สุดยอด
สวัสดีครับผมโอปป้าเนอะ ทาชิโอแต่วันนี้ไม่ใช่มาเฟีย
นี่โยดาจิ๋ว
เพราะตอนนี้ผมคือแมงดาโลเลีย
เรียน
แมงดาโลเลียน มันเอาแมงดาเลยเหรอวะ ไปทุกคนขึ้นยานผมก่อนเราจะบอกกันว่านี้เราทำอะไรบ้าง นี่คือวิถีเรา
I got a bad feeling about this.
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ยานอวกาศของผมยาน Space Sex เฮ้ยทุกคนประจำตำแหน่งเราจะขึ้นยาน หนังยัง
ใจเย็น
เอาโยธามายัง
มีโยดาด้วย
วันนี้นะทุกคนเราจะมาทำคลิป Honey Jelly อีกแล้ว
ฉันทำไปแล้วนะบี้
แกทำอะไรไปบ้าง
Honey Jelly แบบ original Honey Jelly สีรุ้งและ Honey Jelly สีพาสเทล
ของเราทำอะไรไปบ้าง
ใส่หัวไป
แกเอาไก่มาเลี้ยงบนดาวได้ไงเนี่ย ผมจะทำ honey jelly แบบว่าไม่มีใครเคยทำมาก่อนในโลกผมขอประกาศจดสิทธิบัตรไว้ตอนนี้เลยวันนี้วันที่เท่าไหร่
5 August
วันนี้ช่องกูมันตัดช้าเราอะให้ความเมตตาหรือ mercy กับคนตัดอ๋อ
Mercy Mercy
mercy ให้ความเมตตาหรือ mercy คนตัดเยอะไปหน่อยเราให้คนตัดคลิปหนึ่งอะตัดเดือนละคลิป มันเป็นเหตุผลว่าทำไมเราตัดช้า กูเลยลงคลิปไม่ทันคนอื่นเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะทำ Honey Jelly Galaxy เป็นไงเท่ปะ
สุดยอด
เฮ้ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปออกยาน
I got a bad feeling about this.
แตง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  และนี่ก็คือวัตถุดิบของเราทั้งหมดวันนี้
พ่อปูเตอร์
โอเคมึง เดินกลับไปหลังบ้านกูเดี๋ยวนี้ ก็คือแม่พิมพ์มึงไม่ได้อยู่นี่ไอ้เชี่ย คือแม่พิมพ์สำหรับใส่ honey jelly ของเราแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ
Corn syrup
น้ำตาล น้ำเปล่า และก็ glitter food grade นะครับทุกคน เฮ้ยเราขาดสีผสมอาหารไหมเนี่ย ไอ้ลูกกระจอก Stormtrooper นอกจากยิงเลยไม่เคยโดนมึงยังลืมสีผสมอาหารกูอีก <laughs> น้ำตาล
อุ้ยใช้เยอะจังอะ
มา ใส่ลงไป ไอ้ น้ำเปล่า เอา คน
ขอบคุณค่ะ คน
จะมาเล่นมุก แล้วเราใช้ไฟกลางนะครับคนคนไปเรื่อยจนกว่ามันจะเข้ากันด้วยดี ทุกคนรู้ว่า จักรวาลของเราหรือโลกของเราเนี่ยมันเกิดมาจากอะไร
มันเกิดมาจากบิ๊กแบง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  แบงแบงแบง
คือโลกของเราจักรวาลเรามีมวลสารอะไรไม่รู้ต่างๆแล้วมันก็เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ ปุ้ง
ตุ้ม
ออกมาเป็น
เป็น
อัตตะเคอัตตะเค นี่นะครับคน710 บาทสั่งซื้อได้ลองกินได้ครับเป็นเยลลี่คอลลาเจนแบรนด์ของผมและอาจุมาเอง
ชอบหน้าเด็กไม่ใช่หรอไหนทำหน้าเด็กให้ดูหน่อย
ไอเด็กที่ ไหนเองรู้จริงไหมเองเล่าดิมันเป็นยังไงวะ
กาแล็กซี่นะคะเกิดจากจักรวาล เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ หรือที่เรียกว่า Big Bang ทำให้เกิดเป็นกาแล็กซี่ต่างๆนะคะ อย่างที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือกาแล็กซี่ทางช้างเผือก
หางช้างเผือก
ใช่ค่ะ
โกบุริ
ฮะ
โกบุริ
ฮะ
โกบุริ
เป็นมะเร็งที่ลิ้นหรือเปล่าเนี่ยถามเลยเป็นอะไรโอเคพอเราได้ปุ๊บก็ทิ้งไว้ให้มันเย็นหรือเซ็ตตัวขึ้นนะฮะแล้วเราจะมาเริ่มแต่งสีกาแล็กซี่กัน เชิญผู้รอบรู้ด้านจักรวาลอาจุมาโลเลียนใครอยากเข้าเผ่าอาจุมาโลเลียนใส่แฮชแท็กด้วยครับ อาจุมาโลเลียน
เราก็ทำสีฟ้าเนี่ยลงไปเลยค่ะ ทำให้มันเป็นลายที่เราชอบนะคะ
นี่ อาจุมานี่ไม่อยากจะอวดนะเด็กสายศิลป์นะครับศิลปะของอาจุมานี่บอกเลยว่า เหลื่อมล้ำจากคนอื่นมาก
คืออะไรเรียบร้อยใช้คำได้แปลกมากเลยอ่ะใส่สีม่วงลงไป นิดหน่อย
เฮ้ย
มันจะเหมือนลายหินอ่อน
เฮ้ย
มาดูน้องอ่างของเราดีกว่าค่ะว่าจะทำมาเป็นแบบไหน
ดูนะทุกคน
เหมือนใครทำเบตาดีนหกใส่
นี่ทุกคนสีน้ำเงิน ปึ๊บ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 เฮ้ยเหมือนดวงดาวแล้วไหม
โอเคเรากลับมาดูที่ของอาจุมะกันต่อดีกว่าครับทุกคนมา
ต่อมานะคะทุกคนเราจะทำให้มันเป็น glitter ดวงดาวนะคะเราก็จะโรยผงพิกซี่ลงไปเลยค่ะนี่
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
แค่นี้เลยค่ะทุกคนแล้วเราก็เทใส่ขวดได้เลย
โอ
ช้าๆ
้ สวยอ่ะ
เฮ้ยสวยจริงแต่กูหนักมาก
โอ้ทุกคนนี่ได้แล้วพี่เอาออกไงพี่
ตัดเลย
ตัดเลยเหรอ
ตัด
ฮึบ เสร็จแล้ว
ต่อไปคุณจะเอาสีอะไร
สี
ดูหุ้ม
ส้ม
ดู
อะ
เฮ้ย
ไรวะเนี่ยไม่เคยพูดเลยนะแบบเนี้ย
ไม่นะ ไม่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 
เราจะใส่สีนี้ เหลืองกับขาว มันเหมือนแป้งเลยฮะ
เฮ้ยสวยอยู่นะเนี่ย มาบรรจุภัณฑ์
มันร้อนมากเลยทุกคนพวกเยลลี่นะคะเวลามันร้อนมันจะร้อนกว่าปกติแบบมากอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
เสียว เดี๋ยวเขาจะลองทำอีกวิธีนึงเนาะเผื่อว่ามันจะสวยกว่านี้ค่ะ ใช่
Sorry. Sorry.
ดูหน้าคนเก็บก่อนนะ เหี้ยกำหมัดแล้วเนี่ย
วัตถุดิบเหมือนตอนต้นคลิปแต่เปลี่ยนวิธีผสมสี โดยเริ่มจากเทเจลลี่ลงไปในขวดแล้วจึงค่อยผสมสีลงไป แล้วแช่ตู้เย็นไว้1คืน
ขอเชิญทุกคนพบกับ Honey Jelly Galaxy นะทุกคนดูสีดิ ข้างในมีความเป็นชั้นสีชมพูแบบ ไปทางช้างเผือกอะ เฮ้ย
สวยมาก มีกากเพชรด้วย
ทุกคนเห็นกากเพชรไหมคะมันจะเป็นแบบกริดกริดวิ้งวิ้งอยู่
มันจะเป็นแบบ glitter แต่ก็รสชาติก็คือแบบว่าเป็น honey jelly ธรรมดาผมว่าต้องเติมกลิ่นเข้าไปเว้ยใส่พวก extract แบบสีส้มก็เป็นส้มอะไรเงี้ย น่าจะหอมอยู่นะแต่ก่อนอื่นนะครับคนผมขอขึ้นคำเตือนไว้ก่อนเลยนะไอสิ่งเหล่านี้ที่เห็นกันตามอินเทอร์เน็ตต่างๆอ่ะไม่ควรกินเยอะนะฮะเพราะว่ามันมีแต่น้ำตาล
เอาไม่ออกแล้ว
รอมันหายแข็ง เวลาผ่านไป เหมือนสีก้อนที่มันเปลี่ยนไปกาแล็กซี่ 3 2 1
โอ้ ทุกคนมันระยิบระยับไปหมดเลยอะ
มันไล่สีด้วย
เฮ้ย
สวยมากทุกคนมันมีความไล่สีแล้วก็แบบระยิบระยับฟรุ้งฟริ้งเลย
โคตรน่ากินอ่ะจริงมันน่ากินมากเลยนะ
ถ้ามีรสชาติที่แบบต่างกันน่าจะฟินกว่านี้ มาเล่าต่อไปดีกว่าค่ะ
ดีดีดี
นี่สวยจริง
เป็นไง
น้ำเชื่อม
นี่คือสีอะไรวะ
เขียวส้ม
เขียวมรกต ดูสิระหว่างมือกับเจลลี่ อะไรจะหักก่อนกัน อ๋อ แต่คิดเนี่ย เหนียว
เหนียวมากเลยอ่ะมันไม่ดูเหนียวขนาดนั้นอ่ะ
สวยๆสีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนี่ย
จะบอกว่าอีสองอันที่เราต้มกันสองอันแรก แข็งโคตร
สีมันเหมือนแบบ
มันดำมีประกาย หลุมดำบิ๊กแบง
มันดูเหนียวมากเลยทุกคนดูดิดูดิ มันดูโคตรเหนียวอะ มันดูเหนียว เฮ้ยม้วนได้ด้วยโอ้โห นี่มันเป็นประติมากรรมแก้วชัดๆอุ้ยแข็งจริงดูดิ ดังป๊อกเลยฟัง โอ้เจ็บเจ็บเจ็บอันนี้คือตอนแรกที่เราทำอ่ะเราต้มไว้นานเกินไปเนาะ
คุยเพลินไปหน่อย
ก็เลยใช้ไม่ได้นะครับนี้ถือว่าเฟลเป็นไงครับทุกคนกับเจลลี่ฮันนี่ของเผ่าแมงดาโรเลียนของผม
สีสวยมากค่ะแต่เสียดายนิดนึงคือรสชาตินะคะรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างกันเลย
ถ้าเกิดเราใส่รสชาติกับกลิ่นไปอ่ะโอ้โหผมว่าขายได้นะ
ใช่เพราะมันสวยมากเลยทุกคนมันเหมือนกาแล็กซี่จริงๆแล้วนะคะมันมีความระยิบระยับของ
ใช่ใช่
glitter แล้วก็สามารถเล่นโทนสีได้ด้วยซึ่งแท่งนึงอ่ะสวยมาก
แล้วก็ถ้าเกิดใครมีไอเดียอยากให้ผมทำ honey jelly อะไรอีก EP หน้าเราจะมาทำต่อนะครับคอมเมนต์ไว้ได้เลยถ้าใครชอบคลิปนี้รีบกด subscribe ผมนี้กดกระดิ่งด้วย
ปิ้ง
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe วันนี้ไปแล้วแล้วเจอกัน
บ๊ายบายค่ะ
See A M O ติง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  ออร่าของฉันมันแย่ง ออร่าของฉันมันแทง